อ่ะพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับวันอาทิตย์ ยังเป็นวันหยุดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ยังเป็นวันหยุดพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันทำงานของ ข้าราชการหรือทำงานเงินเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ดีใจนำผู้มีงาน อ่ะเงินเดือนได้ ทุกเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับชาวไร่ชาวนาเฮากะ สู้กันต่อไปฝนตกก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้องสำหรับชาวไร่ชาวนาเฮา หลายๆคนใจจดใจจ่อ หลายๆคนรอ แม่ครัวกับหัวกะลงของแม่ครัวได้สามสูตร <coughs> สูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลัก เป็นยังจังไปล่างบัดนี้ โอ้ยจะเป็นโดดหน้าโดดหลังเนาะว่าสันดอก จึงบ่อยู่คงทีเนาะวะ <laughs> สูตรเลขแม่ครัวนี่อีหยังคือจังไปจังสัน ให้บนมาล่าง เฮ้ย แต่ว่ากะ ก็ดีสำหรับผู้วิ่งผู้แลน ดี ดีสำหรับผู้วิ่งผู้แลนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> วิ่งบนวิ่งล่างบ่ขาดทุน ออกบนมีกำไร สองเด้ง ออก เอ้ยออกบนมีกำไรเด้งหนึ่ง คันวิ่งบนวิ่งล่าง <laughs> ถ้าออกล่างมีกำไรสองเด้ง บังเอิญ บังเอิญเพิ่นไปออกล่างพี่น้องอ่ะผู้วิ่งบนวิ่งผู้วิ่งล่างก็ถือว่าโชคดีไป ผู้วิ่งบนได้หน่อยๆเอาไหมรอบนี้เอาไหม แต่ว่าคือมาบ่คือหมูคือไดบ่คือหมูแถบุ รอบนี้ ไปตามสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะตามสูตร สูตรเดินเฮาก็เดินต่อ สูตรบ่เดิน เฮาก็ให้กำลังใจ เพิ่น ตัวเลขแนวทางสิบหลักเฮ็ดจังไดจังสิฮู้ว่ามาเลขตัวเดียว โอ้ยจะเพิ่นมาตอบหยังฟันคือแปลงแล้วบุ ฮึ อัน สูตรบน ได้ตัวหนึ่งถือว่า เพิ่นเฮ็ดมาดีแหละทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรล่างเพิ่นได้สองตัว ถือว่าเยี่ยมเฮ็ดจังไดจังสิฮู้ว่ามาล่างเฮ็ดจังไดจังสิฮู้ว่ามาบน ผู้เฮ็ดเป็นก็ว่าง่ายผู้เฮ็ดบ่เป็นก็รอเบิ่ง นำแม่ครัวนำอาจารย์เนาะแม่เฮา ผู้บ่เป็นก็คือผู้บ่เป็นผู้เป็นก็คือผู้เป็น ผู้ลางคนผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ว่าง่ายผู้เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้อยู่นั่นล่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่ครัว สูตรวิ่งบน สูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลัก ก็ถือว่าเดินมาหลายงวดแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่ง แล้วก็มาเดินเดินผันมาล้างบาดนี้ลงต่อมาล้าง เอา มันสิเป็นจังไดเฮาก็ไปตามสูตรของ ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอประทานอภัยค่ะพี่น้อง มันสิมันมาบนมาลางเฮาก็ไปตามสูตรเพราะว่าเฮาเฮ็ดตามสูตร เฮาก็บ่รู้ได้ว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใด ออกมาแบบใด รางวัลที่หนึ่ง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันกับของแม่ครัวเนาะค่ะสูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลัก ตัวเลขงวดที่ผ่านมาเป็นตัวใดบางคนก็ลืม ตัวเลขงวดที่จะถึงนี่สิเป็นตัวใดไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย สูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลัก จังได้จังไปเป็นลางพี่น้อง หลุดไปอยู่ลาง เฮ้ย สมาเงิดเลขบ่อยู่กับหม่อง <laughs> เนี่ยให้แม่ครัวหัวจะตอก บอกว่าให้ออกบนเพิ่นกลับไปอยู่ลางกว่า เฮ้ย มา รอบนี้สิอยู่ใส สิเดินต่อหรือไม่เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันใดก็เป็นตามสูตรเนาะค่ะ ไปตามสูตร สูตรสิเดิน เดินบนหรือเดินเดินล่าง อ่ะเฮากลับไปเบิ่งนำกัน บ่มีผู้ใดหารู้ไหมว่า ตัวเลขแนวทางสิออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรบนตัวเดียว สูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไผสิสั่งจองพระศรีวรีหรือว่า หลวงปู่ทวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สั่งจองเขามาได้เด้อค่ะ แม่ครัวพารวย สูตรนี่ จักสิไปบน สูตรเพิ่นละมาบนดีๆจังไหนจังมาลงลางพี่น้อง ก็ถือว่าเดินมาหลายงวดอยู่เดิ แต่ว่ามาหลุดงวดหนึ่ง บานนี้มาลงลางพะนะ งวดที่ผ่านมานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ โตเดียว น่าเล่นอยู่พี่น้อง น่าเล่นหยังติ เพราะว่าเลขตัวเดียวลักเดียวเป็นเฮาสิวิ่ง วิ่งบนล่างก็ยังบ่ขาดทุนเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ขาดทุน แต่ว่าถ้าวิ่งล่างก็สิมีกำไรหลายถ้าออกล่าง ถ้าออกบน ก็สิมีกำไรอยู่หน่อยบ่หลาย รอบนี้เพิ่นคือได้มา บ่คือหมู่บู เออ รอบนี้ได้มาบ่คือหมู่ค่ะพี่น้อง จังว่าสิเป็นตัวใด หนึ่งบาดนี้ จะเดินบ่หรือบ่เดินเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้ไหม เพราะว่าตัวเลขก็คือเป็นแค่เพียงแนวทาง ให้เฮาพิจารณาญาณเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายน วิ่งสามบนไปลงลาง บ่ปักหลักเด้อค่ะตัวเดียวบ่ปักหลักเด้อ สิมาในรูปแบบร้อยสิบหน่วยได้ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าวิ่งถ้าแล่นก็คือบ่ขาดทุนละ อ่าแม่ครัวเว้า รอบนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรบนตัวเดียวไม่ปักหลักหนึ่งได้หนึ่งตัวเดียวแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิง ตัวเลขก็คือ เป็นแค่เพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาคันติดหนึ่งกลับไปจับเชอลอตเตอรี่ไว้ อ่า ถ้าผู้ใดมักหนึ่งในใจกลับไปจับไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิเป็นหนึ่งหยังกะเรียกเอาลักหน่วยลักสิบใส่เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องเดี๋ยว แม่ไปพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะ รอ ประมูลล่างหลุดออกมา น่าจะเป็นมืออื่น คือสิได้รอแม่ครัวมาตอนใด อ่าได้มาตอนใดแม่ครัวก็สิลงตอนนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ